ก็ตอนนี้ตอนเย็นนะครับ ก็ประมาณสักสี่โมงครึ่งพี่ต่ายก็เตรียม เด็กน้อย <laughs> ผัดกันไปฉี่ในห้องน้ำพี่ต่ายพี่ต้อมก็จะเตรียมนะครับ ต้น อันนี้พี่สมชายให้นะ ก็จะมีต้น ต้นต้น ต้นละมุดนะครับ แล้วก็ต้นมะยมชิด อ่า แล้วก็ต้นเออก็มีแค่ต้นละมุดแล้วก็เงาะ แล้วก็อาหารปลาที่จะเตรียมมาให้ แล้วก็เอาไว้อะไรนะจกหรือจอบเนี่ย <laughs> จกจกจก มาไว้ขุด อาหารปลานิลพี่ต่ายเปลี่ยนเป็นปลาตัวใหญ่แล้วนะ เพราะว่าเขาน่าจะใหญ่แล้วแหละ
ลูกเข้าห้องน้ำอยู่
โอ้อันดาพอแล้ว น้ำมันจะหมด พอยังไม่ได้เติมนะปิดปิดนั่นด้วย ปิดนั่นด้วย
ไม่ไม่ไม่
ปิดฝาลงด้วย
ไหน ปิดลงแล้ว
อืม ปิดฝานั่นฝาข้างบนนะเอาฟองเดินไปปิดเร็ว
ขนมหนูหาย
ต้อมตัวเองมาชี้จุดเร็วว่าตัวเองจะนั่นตรงไหนบ้าง
อันนี้คือต้นเงาะ
นี่คือเงาะ
อืม เกือบจะตายแล้วนะใบหมดเกลี้ยงเลย <laughs>
หนูขอพูด
ไป จะโดนขาหรือเปล่าคะ
พูดตรงไหนอ่ะ
ว่าต้อมตัวเองถือไอ้คุณเองเอาใส่กระเป๋าไว้หน่อยมีกระเป๋าไหม
ห้ามโดนขา
ไม่นี่ไม่ไม่นี่เราต้องมาหาฝั่งนี้อองฟองเนี่ย
มันมีจอบกับเสียมสองอันเดียวตาย
เอาตรงนี้ไหมอันนึง ปลูกไว้เขตๆเนี่ย
อันดาไปเอารากมาใส่ไป ตรงนี้เหรอ
ตรงนั้นอีกหนึ่งไป
อืม
ไป เออคุยไป
มันได้ไหมนะองฟอง
หนูคุณไม่เป็นอ่ะ
ไปทำ
คุณไม่เป็นนะ กระต่ายถ่ายคลิปอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
สามสี่ห้าเรามีห้าต้น
หวาน เรามีห้าต้น
ไม่ที่จริงไอ้นี่ก็ เราก็ขุดในนี้ก็ได้พอมันวางถุงได้แล้วก็เอาดินมาถม
ใช่ไงมาตรงนี้ตรงนี้มา
ตรงไหนอีก เย้
หนึ่งต้นสองต้นตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ปลูกไปแล้วนี่
ระวังห้ามให้เข้า
ตรงไอ้ตัวเออ
ตรงนี้ใช่ไหม
เท้า อย่าให้เข้าเท้าตัวเองค่ะ เนี่ย
เออเออตรงนั้นแหละ
เว้หนูดำ อืม จัง เออ
โอ้ยองฟองมันคือไหมล่ะ เราเรามีกี่ต้นห้าต้นใช่ไหม
ห้าต้น แล้วตรงไหนอีกช่วยกันหาเร็ว
พ่อดูสิ
จะไปไหมเดี๋ยวพ่อจะไปปลูกละงั้นอองฟองกันดานั่งรอนะนั่งรอที่รถ
มะปรางสามด้วยเหรอ อันนั้นก็มะปรางนะน่ะ
พ่อจ๋าเดี๋ยวหนูไปเอาให้
ดาเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ยกลูกไม่เป็นไร
หนูจะไม่ตายหนูขึ้นไปได้
เออมาต้อมติง นั่นเลยแกะจากถุงเลยปลูกเลย
ปลูกเลยใช่ไหม
เออแกะออกเลย ถ้ามัน ไอ้นั่นเดี๋ยวเราค่อยเอาดินมาถมเอาไง ดินถมดินปลูกเราก็มีอยู่ อือหือ
โอ้โห
เขาว่าเตียงฉีกถุงเถอะ อือฉีกถุงเลยฉีกถุงฉีกถุง โอ้โหทำบาปเงาะเถอะวะ
โอเค
อือหือดีนะไม่ตาย อันนี้เดี๋ยวเราเอาดินมาถมไหม
เดี๋ยวเอานี้ดินดิน
ใช่ใช่เดี๋ยวเราค่อยดินนั้นมาถม อ่าเตงเอาอีกอีกลูกอีกนั้นมามาปลูกตรงนี้ ก็ตอนเย็นก็อากาศดีเหมือนกันนะครับ อันนี้คืออะไร มะมะปรางเนี่ย
มะปราง
เดี๋ยวค่อยดินมานั้น
โอ้โห
เป็นไร โอ้โหดีนะมันไม่ตาย <laughs> ทำบาปงอพูด
ไข่ระเบิด
อืม ปุ๋ยขี้ไก่เราเหลือไหม
หมดแล้ว
เอาเนี่ย
ต้องซื้อเพิ่มนะ
อืม ไป อันดาเอาฟองเออเอากินกินก่อนก็ได้เอา
อะไรจ๊ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพ่อจะให้พากันช่วยยกไปให้แม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเดี๋ยวมือเปื้อน เออคือวะ
คืออะไรจ๊ะ
ปันดาราฮอลลีวูดแหละมีคนถ่ายรูปให้
เหรอ ใครเผาอะไรอ่ะ
จริงก็ไปถามอะ
<laughs> เหรอ
เราขุดกี่หลุมเมื่อกี้
อันนี้เงาะ เงาะปลูกตรงนี้ไหม
เอ้ยเขาว่าเงาะทำไมหลุมมันมันหลุมไอ้นี่มันน้อยจังวะมาตอมเขาว่าเงาะไปฝั่งนู้นดีกว่าไหม
ใช่ไง
ที่หลุมมันลึกอ่ะเออ
อันกลางนี่เหรอ เงาะอันนี้เสียตายมาแล้วหนึ่งรอบ
จะบอกว่าตายจริงตอนมาปลูกนะ
<laughs> รดน้ำ ลืมลืมเอากรรไกรมาตัดนะเนี่ย
เนี่ยตีเราหันหน้ามาเลย
อุ้ยถมเลยไหม
จมเลย เนี่ยตีหันหน้ามาหน่อย โอเคไป คือ
อ่ะ อันนี้มะปรางตรงนี้เนี่ย
เออมาปางตรงนี้เพราะว่า มาตอมเต็งเก็บให้ดีนะไอ้ถุงนี้มันจะปลิวลงสาย
ใช่ไง
ปลามันกิน
โห
ไม่เขาเต็งเอานั่นมันนั่นเลยค่อยนั่นเอา ไม่ไม่ไม่ เอาต้นมันออกมาเลยเออเออนั่นแหละ
เนี่ยเหรอ ค่อยๆดึงออก
อืม อือหือยังรอดมาได้เนาะ อือหือ เอาเอาถุงหยิบถุงนี้นะเอาถุงมานี่เดี๋ยวก็จะถือไว้ อีกอันหนึ่ง นู่นนู่นเศษมันอะเดี๋ยวมันจะปลิวลงสระ
โอ้โห <laughs> ยังรอดนะ เพราะว่าเหมือนรากมันออกมาหมดแล้วไง ตั้งสองอาทิตย์ไหมหรือสาม
อืม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเขาจะมาตัดไอ้พวกนี้ริมริมสระออกให้หมด
ต้นสุดท้าย
อันนี้ต้นอะไรคือต้น ละมุดไหม
โอ้ใช่
เออละมุดแหละอืม
ละมุด
เออว่ะหลุมนี้ก็ขุดเนี่ยว่ะมันถึงได้ลึก ติงตั้งให้มันตรงๆนี่มันตรงยังไง
ก็มันยังถมไม่เสร็จเลย
อืม อืมไปเดี๋ยวเอาดินมาถมกัน มาต้อมเต็งระวังตกนะ เออคือคือคือ
คืออะไร
เออว่ะ <laughs> ไม่เดี๋ยวต้นทุเรียนเขาลดเองจริงลดแต่ไอ้ต้นใหม่ที่มันนั่นน่ะ ระวังระวังระวัง
ระวังอะไรจ้ะ
อืม ไม่เดี๋ยวมันจะนั่นไงพอแล้ว เอามาต้นใหม่บ้าง
มันต้องชุ่มๆเลย
อันนี้ของพี่ต่ายพี่ต้อมก็ปลูกเพิ่มนะก็จะมีมะยมชิด ไอ้เจ้าต้นนี้แล้วก็ เงาะ คือปลูกขนานไปกับแนวสระเลย จะได้ไม่ต้องเสียพื้นที่ตรงอื่น ถ้าซื้อเครื่องปั๊มได้แล้วก็ต้องซื้อท่อซื้ออะไรอยู่ดีแหละ อืมหิวเอาก่อนหน้าฝนก็ไม่ต้องรด ติงรดมะพร้าวเลยรดมะพร้าวเออเอาได้
มันต้องชุ่มๆวันแรกอะ
อืม อ่ะโอเคเดี๋ยวไปต่ายรดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วกัน
ตัวเองเป็นคนเอาให้เองทีแรกได้ยิน บอกว่าเอารองเท้าให้คุณหญิงก่อนว่ะ
อันนี้ก็จะเป็นต้น ก็เรียกว่าอะไรกะเพรากะเพรา อืม โอ้ทำไมกลัวตกจังนะ
นี่ไงคะปะเอาไปโยนไป
เดี๋ยวพี่ต่ายมันอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า ต้นไม้ก็ไว้เกะกะจริง เอามาเร็ว เอาฟองลงมาอีกก็ได้เนี่ยตรงที่มีราวจับเนี่ย
กำลังลงไป
อืม
ค่ะ
เออตอมตัวเองถากกันก็คือ ไหนเร็วปลารอปลาหิวละ จะได้กลับบ้านกัน
ก็ได้เดี๋ยว นี้พอมา
โอ้ยให้น่ารักมากอองฟองเทเลยหวานหวานเลย เออนั่นแหละ หวานโยนไปไกลดิ
แต่น้องหวานไม่เป็นนะคะโลตันเอ้ยไม่ใช่แค่นั้นกัน
อืม
เดี๋ยวตอนเย็นไปค่ะ
เจ็บ ตกใจหมดเลย
ตอนเย็นไป
อองฟองไปหวานมาจากข้างบนก็ได้ไปปลามจะได้รีบกิน มันหิวข้าวแล้วเนี่ย
เอาโยนตรงนั้น
แม่หนูจะจ้า
โยนตรงนี้มา โยนลงมาไปรอตรงนู้นค่ะ โยนลงมา
ยังไงอ่ะ นี่รอตรงนี้แล้ว
จับดีๆนะ
อยู่แค่ตรงนั้นกันแหละ
อ่ะ เทให้เพื่อนเทแบบนี้อ่ะ อืม
อองฟองก็มือมือจกเลยมือจกเลย เออ
เออ
เอาหวานจวกเดียวเลย
อืม
เออนั่นแหละ
ไม่มาอุ้ย
เดี๋ยวปลามันก็กินไม่
โอ้โห
กระโดดลูก
หมดหรอก
โอ้โห
มันก็โดดไปประจำอยู่นี่
เนอะ
โชว์ skill
โอ๊ยตกใจหมดเลย
พอยัง
พอแล้วเพราะอันนี้มันเป็นอาหารปลานิลตัวใหญ่ไง
อืม
ทำไมได้เยอะจังเลยอ่ะ
อืม
ปลามันน่าจะหิวนะ
โอ้โหโอ้โหโชว์ skill เลยเนาะวันนี้กระโดด
กระโดดปูมปลา
กระโดดสูง
โชว์ไงโชว์ไง <laughs> ยังไม่รู้ไงจะโดนเป็นตัวแรก <laughs> แต่เขามาช็อตมามันจะโดนเป็นตัวแรก
เอาฟองจับเองนะคะ จับให้หน่อยจะเอาไปย่าง
พ่อหนู
โอ้โหเพิ่งเห็นปลานิลกระโดด
โอ๊ยเนาะโอเค
ดาดาไม่ต้องมาไม่ต้องมาเดี๋ยวตกลูก
ไม่
จับแค่ตรงนี้ค่ะอยู่แค่ตรงตรงที่จับนี่ค่ะ ฟองฟองเอาฝามาค่ะ
ฮะอยากให้อาหารปลาหมา โอ้สงสัยเยอะเกินไปนะเนี่ย
เนาะ
ไม่เดี๋ยวมันก็มากินหมดพอมันอ่อนก่อนเพราะมันจะมีไอ้บางตัวที่มันกินทั้งเม็ดไม่ได้อย่างเงี้ย
แล้วก็มีปลาดุกฟูมาด้วย
กินได้มันตัวใหญ่หมดแล้ว เท่าฝ่ามือหมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวเอาแล้ว แล้วเอาเรื่องอะไรเนี่ยมาเอาดอกไม้ไว้ตรงนี้เนี่ย
จะได้รดน้ำต้นไม้ง่ายๆไง
แปลกคน แปลกคน
ยังไม่มีสายยางค่ะ
<laughs> กระต่ายไม่กลัวตกน้ำเหรอคะ
ไม่กลัว ไปขึ้นข้างบนกัน อันดาเดี๋ยวตกไปขึ้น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 
ไม่ตก
จับตรงนี้ด้วยนะคะ
ไปเราจะได้ไปหาอะไรกิน อยู่ในย่าง
กินข้าวแล้ว ข้าวไหนกินเยอะเย็นเดียว
แป๊บนึงไงพี่ต่ายพยายามข้ามกันเด้อ